เพื่อนๆคะทิวลิปไปเจอคลิปคนญี่ปุ่นเขาใช้อุปกรณ์เป่าลมเพื่อออกกำลังกายขาค่ะ ในคลิปบอกว่าช่วยลดอาการปวดขาได้ดีมาก แต่ของจริงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวทิวลิปจะสอยมารีวิวให้ดูนะคะ หลายคนบอกว่าคิดถึงหิมะจังเลยค่ะพี่ทิวลิปเอาหิมะมาออกคลิปบ่อยๆหน่อย และดูเถอะเป็นแมว introvert สุดๆ วันๆไม่ทำอะไรกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน ต้องปลุกมาช่วยทิวลิปทำงานแล้วค่ะหนึ่งชิ้นค่าตัวแบงค์แดงเกือบ2ใบพิกัดลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เขาก็แถมที่สูบลมมาให้ด้วย และนี่ก็เป็นที่ออกกำลังกายต้นขานะคะ ทุกคนนี่เนื้อหนามาก อันดับแรกเดี๋ยวทิวลิปก็ต้องมาเติมลมให้กับอุปกรณ์เขาก่อนนะคะ ใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีค่ะทุกคนนี่ได้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวทิวลิปจะลองให้แม่ทิวลิปเป็นหนูทดลอง เพราะว่าแม่ทิวลิปอายุ 60 ปีแล้วค่ะแกชอบบ่นปวดขาก็ไปเห็นต้นคลิปพอดีอ่ะแม่ก็น่าจะใช้งานได้แหละมั้งเวลาที่เราออกกำลังกายนะคะ ต้องสลับขาโยกไปโยกมานะคะ แม่ทิวลิปบอกว่ามันทรงตัวไม่ค่อยดีค่ะ ด้วยความที่แบบว่าน้องเป็นบอลลูนด้วยนะคะ ก็เลยมาลองทำตรงนี้ค่ะ ต้องมีอะไรจับด้วยนะคะ จะได้ทรงตัวสะดวกปรากฏว่าดีมากเลยค่ะ ช่วยบรรเทาอาการปวดขาได้ดีมากๆเลยแม่ทิวลิปบอกนะคะถือว่าเป็นไอเทมสวัสดีปีใหม่ได้เลยนะแก